สวัสดีนักเรียนชั้นม.2 ทุกคนค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์ในสัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องของสมบัติของเลขยกกำลังค่ะ จะมีอยู่ 7 ข้อด้วยกันนะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ในสมบัติข้อที่ 1 นะคะ a ยกกำลัง0จะเท่ากับ 1 เมื่อ a ไม่เท่ากับ 0 ยังไงดี เดี๋ยวคุณครูจะเขียนเพื่อให้เราเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ เช่น 2 ยกกำลัง0ก็จะเท่ากับ 1 4 ยกกำลัง0ก็เท่ากับ1ลบ3ยกกำลัง0ก็จะเท่ากับ1นั่นเองนะคะ อะไรก็ตามยกกำลัง0จะเท่ากับ1ยกเว้น0กำลัง0จะไม่เท่ากับ1นะคะ โอเคสำหรับสมบัติข้อที่1ผ่านไปเดี๋ยวครูจะขอลบไปทุกข้อนะคะ จะได้มีที่เขียน มาดูคุณสมบัติข้อที่2 a ยกกำลังลบ n จะเท่ากับ 1ส่วน a ยกกำลัง n และ a ยกกำลัง n จะเท่ากับ 1 ส่วน a ยกกำลังลบ n พอพูด a พูด n อะไรนี้เข้าใจยากมากเลย แต่ถ้าเขียนเป็นตัวเลขจะง่ายขึ้นค่ะ เช่นตัวอย่างนะคะ 3 ยกกำลังลบ 2 เท่ากับ 1 ส่วน 3 ยกกำลัง 2 ความหมายเดียวกันค่ะ คือถ้าเลขชี้กำลังมันติดลบอยู่ ถ้าเปลี่ยนมาไว้ข้างล่าง มันจะกลายเป็นบวก ในทำนองเดียวกันค่ะ ถ้าสมมุติคุณครูเขียนอย่างนี้ 3 ยกกำลัง 2 มันอยู่ข้างบน มันคูณ มันเป็นเลขบวกอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าย้ายเขามาข้างล่าง เขาก็จะกลายเป็นลบค่ะ ก็จะกลายเป็น 3 ยกกำลังลบ 2 นะคะ เห็นไหม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นี่คือสมบัติข้อที่ 2 นะคะ ต่อมามาดูสมบัติข้อที่ 3 กัน สมบัติข้อที่ 3 a ยกกำลัง m คูณอยู่กับ a ยกกำลัง n จะเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n ก็คือเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนั่นเอง เขียนให้ดูง่ายๆอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าอันนี้ต้องเป็นเลขเดียวกันนะคะ ก็คือต้องเป็น a หรือว่าเป็นเลขอะไรเหมือนกัน สมมุติ 3 ยกกำลัง 4 คูณอยู่กับ 3 ยกกำลัง 2 จะเท่ากับ 3 ยกกำลัง 4 บวก 2 4 บวก 2 เป็นเท่าไหร่ 4 บวก 2 เป็น 6 ก็จะเท่ากับ 3 ยกกำลัง 6 นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือต้องเป็นฐานเป็นเลขเดียวกันนะ ก็คือ 3 ในที่นี้คือ 3 3 เหมือนกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลย โอเค ผ่านไปสำหรับสมบัติข้อที่ 3 มาดูสมบัติข้อที่ 4 กันค่ะ A ยกกำลัง m a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n จะเท่ากับเอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะคะ ตัวอย่างเขียนตัวอย่างให้ดูเลย 3 ยกกำลัง 4 ส่วนด้วย 3 ยกกำลัง 2 หารกันอยู่ถูกไหมคะ นักเรียนก็เขียน 3 ยกกำลัง 4 ลบ 2 4 ลบ 2 เป็น 4 ลบ 2 เป็น 2 นะคะ ก็จะได้เป็น 3 ยกกำลัง 2 นั่นเอง อันนี้ก็ไม่ยากเหมือนกัน ถ้าคูณกันจับบวกหารกันจับชี้กำลังมาลบกันนะคะ แต่ว่าฐานต้องเป็นเลขเดียวกันเท่านั้น โอเคผ่านไปแล้วมาดูที่คุณสมบัติข้อที่ 5 กันบ้างดีกว่า ถ้าในวงเล็บ a ยกกำลัง m แล้วทั้งหมดยกกำลัง n อีกที จะต้องเอาเลขชี้กำลังมาคูณกันยังไง สมมุติว่า 3 ยกกำลัง 2 ทั้งหมดยกกำลัง 3 อีกที สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำนักเรียนต้องทำอย่างนี้ค่ะ 3 ยกกำลัง 2 คูณ 3 3 ไว้ก่อน 2 คูณ 3 เป็น 6 นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้ามันมีวงเล็บแล้วก็มีเลขชี้กำลังอีกคลุมอีกที เราจะเอามาคูณกันนะคะ ก็คือเอาเลขชี้กำลัง 2 กับ 3 มาคูณกัน อันนี้คือสมบัติข้อที่ 5 ใกล้แล้วใกล้แล้ว มาดูคุณสมบัติข้อที่ 6 กันค่ะ อันนี้จะเป็นสมบัติการแจกแจงนะคะ ถ้า a กับ b คูณกันอยู่ แล้ว n ทั้งหมดยกกำลัง n อยู่ข้างนอก นักเรียนสามารถแจก n เข้าไปให้ a แล้วก็แจก n เข้าไปให้ b ได้ ก็จะเป็น a กำลัง n คูณอยู่กับ b กำลัง n เขียนง่ายๆอย่างนี้ค่ะ สมมุติว่า 2 คูณ 3 ทั้งหมดยกกำลัง 4 ก็จะหมายความว่าแจกแจงเข้าไปค่ะ 4 แจกเข้าไปให้ 2 4 แจกเข้ามาให้ 3 ด้วย ก็จะเป็น 2 ยกกำลัง 4 คูณอยู่กับ 3 ยกกำลัง 4 นั่นเองนะคะ ไม่ยากใช่ไหม โอเค มาถึงคุณสมบัติข้อที่ 7 ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้ว คุณสมบัติข้อที่ 7 นะคะ มีอยู่ว่า เมื่อกี้คูณกันใช่ไหม คราวนี้หารกันค่ะ แจกแจงเหมือนเดิมเลย a หาร b ทั้งหมดครอบด้วยยกกำลัง n n สามารถแจกเข้าไปทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่าง ก็จะเป็น a กำลัง n หารอยู่กับ b กำลัง n ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างง่ายๆ ก็คือ สมมุติ 3 ยกกำลัง 3 ส่วน 4 ทั้งหมดยกกำลัง 2 ก็สามารถแจกแจงเข้าไปได้เลยเป็น 3 ยกกำลัง2หารอยู่กับ 4 ยกกำลัง2นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันบ้างดีกว่า แบบฝึกหัดของคุณครูนะคะ คุณครูเอาคุณสมบัติแต่ละข้อมาทำเป็นแบบฝึกหัดเลย นักเรียนก็ตอบเขียนตอบสั้นๆลงไปได้เลยนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะว่าคุณสมบัติแต่ละข้อเราจะตอบประมาณไหนได้บ้าง โอเคค่ะ ก็ให้นักเรียนไปลองดูนะคะสำหรับแบบฝึกหัด ถ้านักเรียนสงสัยข้อไหนก็สามารถทักมาถามคุณครูได้ตลอดสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย